อาทิตย์ริวถ่ายแบบคู่ตั๊กบริบรูณ์รำลึกความหลังยุค เก้าสิบ หล่อเหมือนเดิม หลังจากมีการนำเสนอข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอาทิตย์ริว อดีตนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่มีชีวิตพลิกผันจากพระเอกวัยรุ่นชื่อดังสู่พ่อค้าขายของมือสองตามตลาดนัด ซึ่งหลังจากมีการนำเสนอข่าวออกไป ก็ได้รับความสนใจจากสังคมและคนในวงการบันเทิงออกมาให้ความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากค่ะล่าสุดตั๊กบริบรูณ์จันเรืองได้ชวนอาทิตย์ริวมาถ่ายแบบย้อนวันวานยุค เก้าสิบ โดยตั๊กบอกว่าพาพี่อาทิตย์ริวมาย้อนวัยยุค เก้าสิบ พี่ยังหล่อเหมือนเดิมขอบคุณนะครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมว่าทั้งคู่หล่อเท่ไม่แพ้กันเลยนอกจากนี้อาทิตย์ริวได้โพสต์ภาพละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองสองเรื่องคือไวไลท์ไฮสคูลและไวร้ายเฟชชี่พร้อมแจ้งข่าวกำลังจะได้กลับขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์โดยระบุข้อความว่า ไวร้ายตื่นตื่น สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกหก พบกันนะมินิคอนเสิร์ตมีการรักษาใจพังๆฟังเพลงจากใจแล้วพบกันนะครับขอบคุณที่ติดตามสถานที่เวลารอการประสานงานด่วนกำลังเดินทางกลับกทมเพื่อพบน้องรักอีกคน ตั๊กบริบรูณ์แฟมิลี่พี่นีโน่ด้วยครับขอบคุณมากครับที่ส่งความเป็นห่วงผ่านสื่อมาคิดถึงเสมอครับกอดกอดอยากกอดใครสักคนคนที่รักผมจริง